เหมือนจะแค้นฝังใจมากๆแค้นจริงจังนะครับโอ้โหแฟนบอลตราหมีแอตมาดริดครับเผาเสื้อแล้วก็รุมถุยน้ำลายใส่ป้ายชื่อเจาเฟลิกซ์ครับก่อนแข่งกับบาร์ซ่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแต่แพ้นะครับ ปรากฏคลิปวิดีโอแฟนบอลแอตเลติโกมาดริดครับรุมถุยน้ำลายใส่ป้ายชื่อของเจาเฟลิกซ์พร้อมจุดไฟเผาเสื้อเจาเฟลิกซ์ครับก่อนทีมจะแข่งแพ้บาร์ซ่าเมื่อคืนนี้ สามศูนย์ โดยเจาเฟลิกซ์เนี่ยคือคนที่ทำประตูแรกด้วย ครั้งสุดท้ายที่เจาเฟลิกซ์ลงสนามให้กับตราหมีแอตมาดริดนั้นต้องย้อนไปถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยหลังจากนั้นถูกปล่อยให้กับเชลซีและปัจจุบันมาอยู่กับบาร์ซ่าด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เราต้องบอกว่าอดีตเด็กปั้นของเบนฟิก้าอย่างเจาเฟลิกซ์เนี่ยถูกซื้อเข้ามาด้วยค่าตัวเป็นสถิตินะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านยูโรและยังเหลือสัญญากับตราหมีถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลยแต่ว่าบทสัมภาษณ์แสดงความต้องการอยากไปบาร์ซ่าเนี่ยทำให้บาดหมางกับแฟนบอลมาตั้งแต่ปีก่อนเราต้องบอกว่าเกมที่ทั้งคู่เจอกันต้นซีซั่นเนี่ยเฟลิกซ์ยิงได้และฉลองประตูแบบไม่ถูกใจแฟนบอลเจ้าถิ่นนะครับจนความสัมพันธ์มันแย่ลงไปอีกครับกระทั่งนัดล่าสุดเมื่อวานเนี่ยครับมีกลุ่มแฟนบอลร่วมกันถุยน้ำลายใส่ป้ายชื่อหน้าสนามเมโตรโปลิตาโน่ด้วย ทางแอตเลติโกมาดริดนั้นจารึกป้ายชื่อนักเตะของทีมเอาไว้ตามธรรมเนียมสโมสรนะครับและส่วนของเฟลิกซ์ยังมีเสื้อเบอร์เจ็ดที่เขาเคยสวมใส่ถูกจุดไฟเผาปรากฏในคลิปวิดีโอนะ ยังไงก็ตามดูเหมือนว่าการถูกข่มขวัญก่อนแข่งเนี่ยไม่ส่งผลต่อเจาเฟลิกซ์เลยนะครับเพราะเขาคือคนทำประตูปลดล็อกในนาทีที่ สามสิบเจ็ด ก่อนที่เลวันดอฟสกี้แล้วก็โปโลเปสเนี่ยจะมาบวกเพิ่มครึ่งหลังบุกชนะขาดลอย หลังเกมเจาเฟลิกซ์ครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับถูกถามถึงความรู้สึกถึงการตอบรับที่เจอเขาบอกว่า อย่างที่ผมบอกไปแฟนบอลที่ดูบนอัฒจันทร์ไม่รู้สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ สิ่งที่พวกเขาพูดกันคือผมไม่สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเลยคุณคงเห็นว่าผมเพิ่งคุยกับลีโน่แล้วก็โทมัสเลมาและยังเข้าสวมกอดกับทุกคนที่เดินผ่านพวกเขายังคงเข้ามาทักทายและถามถึงครอบครัวผมดังนั้นคุณเห็นได้ว่าเราไม่ได้มีปัญหากันแต่แฟนบอลไม่รู้สิ่งที่เกิดขึ้นผมเข้าใจการตอบรับของพวกเขาดีแต่ความจริงคือผมไม่ควรถูกมองเป็นตัวร้ายในสถานการณ์นี้ อันนี้คือสิ่งที่เจาเฟลิกซ์ได้เปิดใจนะครับโอ้โหหลังจากที่แฟนบอลตราหมีแอตมาดริดนั้นเผาเสื้อครับตามภาพเลยนะครับแล้วก็ป้ายชื่ออะไรไม่อยากเผาผีกับนักเตะคนนี้แล้วครับ ยิ่งเจาเฟลิกซ์ครับยิงประตูแรกให้กับบาร์ซ่าด้วยในเกมล่าสุดครับ โอ้โหปลดล็อกนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เจาเฟลิกซ์เจอจากแฟนบอลตราหมีก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม